เทศบาลตำบลบางพระค่ะได้จัดโครงการวัยใสห่างไกลเอดส์ปลูกจิตสำนึกให้กับประชาชนเด็กและเยาวชนค่ะให้ได้มีความรู้ความเข้าใจด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมชั้นห้าเทศบาลตำบลบางพระนายละอองพยนต์นายกเทศมนตรีตำบลบางพระเป็นประธานเปิดโครงการวัยใสห่างไกลเอดส์ทั้งนี้ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ยังคงเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนที่ยังขาดภูมิคุ้มกันค่ะและขาดทักษะในการดำเนินชีวิตภายใต้สภาพการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของสังคมในปัจจุบันมาตรการที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโรคเอดส์ในกลุ่มเยาวชนได้อย่างแท้จริงและมีความยั่งยืนค่ะคือการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนโดยการสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะที่จะปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์ที่เป็นพฤติกรรมเสี่ยงและหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงนี้ได้เด็กและเยาวชนต้องมีความตระหนักถึงการมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยต่อตนเองและสังคมด้วยค่ะ โดยการให้ความสำคัญในการให้ความรู้ความเข้าใจแก่เด็กและเยาวชนเรื่องโรคเอดส์ก็ยังคงเป็นมาตรการที่ต้องดำเนินการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องค่ะโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบางพระยังได้ตระหนักถึงปัญหาการมีพฤติกรรมเสี่ยงของการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรการระบาดของโรคเอดส์กับเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกลุ่มประชากรที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะก็มีคณะวิทยากรจากกลุ่มกระบวนการสร้างสรรค์มันสมองมาบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ